ฉันนั้นขอสัญญา ว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว ผมดันบังเอิญเจอแม่บางงอนสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น
แม้จะรักจะแค่ที่สุด ก็แค่ปล่อยเธอหายไป ไม่ต้องมารักแต่เธอจะหลอกกันนะตัวฉันไม่ขอจะเจ็บช้ำขอให้เรื่องนี้มันเป็นแค่ความฝันพอหลังจากนี้เธอจะไม่มีฉันตรงนั้น
ฉันนั้นขอสัญญา ว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว ผมดันบังเอิญเจอแม่บางงอนสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น
แม้จะรักจะแค่ที่สุด ก็แค่ปล่อยเธอหายไป ไม่ต้องมารักแต่เธอจะหลอกกันนะตัวฉันไม่ขอจะเจ็บช้ำขอให้เรื่องนี้มันเป็นแค่ความฝันพอหลังจากนี้เธอจะไม่มีฉันตรงนั้น
ฉันนั้นขอสัญญา ว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว ผมดันบังเอิญเจอแม่บางงอนสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ฉันนั้นขอสัญญา ว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว ผมดันบังเอิญเจอแม่บางงอนสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น ฉันนั้นขอสัญญา ว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว ผมดันบังเอิญเจอแม่บางงอนสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น
แม้จะรักจะแค่ที่สุด ก็แค่ปล่อย